พวกเกมแบบนี้ต้องเจอดี ฟังก่อนถ้าไม่อยากโดนโกง ขอแนะนำเพจซื้อและขายรหัสเกม ROV ที่กำลังมาแรงที่สุดตอนนี้ ประสบการณ์ซื้อขายเกมออนไลน์มานานนับ แปด ปี เครดิตดีไม่มีโกง และเพจเปิดบริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ทางช่องของเรารับประกันได้เลย เพจนี้เลยชื่อเพจ ที พี เซเว่น รับซื้อขายเกมออนไลน์ มีรหัสเกม ROV มี ไอ ดี ให้เลือกจำนวนมาก เริ่มต้นเพียง ห้าสิบ บาท ไอ ดี โหด rank สูง ตัวเยอะ skin แน่น มีให้เลือกจำนวนเยอะมาก ใครที่ต้องการรหัสเกม ROV โหดแนะนำเพจนี้เลย เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เพจไว้ใต้คลิปนะครับ
ฮัลโหลโจโจยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง God USOPP นะครับผมวันนี้ก็อยู่ในเกม ROV กันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับใครนะครับผมที่ไม่อยากพลาดกิจกรรม ROV นะครับผมโค้ด ROV หรือว่าทุกสิ่งทุกอย่างนะครับผมเกี่ยวกับ ROV เนาะก็อย่าลืมนะครับกดติดตามกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกดกระดิ่งด้วยนะครับผมจะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิป แล้วก็ไม่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะโอเคนะครับวันนี้ผมก็จะมาอัปเดตกิจกรรมกันอีกเช่นเคยนะครับรวมถึงการแจกโค้ดด้วยนะครับโค้ดนี้สามารถใส่ได้ทุกคนยกเซิร์ฟนั่นเองนะครับผมถ้างั้นเดี๋ยวเราไปรับชมคลิปกันเลยครับ
วันนี้ผมขอแนะนำ Listman Shop ร้านเติมเกมออนไลน์เติมคุ้มเติมไวปลอดภัย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์และยังมีบริการเติมเกม ROV ในราคาถูกปลอดภัยแน่นอนเพียงใช้แค่ Open ไอ ดี เท่านั้น และยังมีบริการเติมเกมอื่นๆอีกมากมาย ผู้ติดตามในไลน์มากกว่า หนึ่งแสนหกหมื่น คน เพียงแค่แอดไลน์ Listman Shop อย่าลืมแอดนำหน้าด้วยนะครับ ใครที่อยากใช้บริการนะครับผมผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ในล่างคลิปนะครับ
โอเคนะครับผมก็กลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับเวลาเดิมแล้วประมาณสักหนึ่งทุ่มหนึ่งทุ่มนิดๆนั่นเองนะครับผมนะก็ใครที่เข้ามาแล้วหรือว่าหลงเข้ามายังไงนะครับก็ไม่ขออะไรมากเนาะก็ขอแค่คนละหนึ่งติดตามคนละหนึ่งไลค์นะครับผมนะจะเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้กับผมมากๆเลยนะครับผมแล้วก็วันนี้เนาะผมมาแจกโค้ดนั่นเองนะครับผมในคลิปแจกโค้ดผมก็ขอให้ถึง หนึ่งพัน ไลค์หน่อยได้ไหมทุกคนก็คือใครที่เข้ามาดูแล้วก็ขอแค่คนละหนึ่งไลค์นะครับให้ครบ หนึ่งพัน ไลค์เนาะผมจะได้แบบเออมีกำลังใจในการหาโค้ดแล้วก็เอาแบบเอาโค้ดมาแจกกับท่านผู้ชมนั่นเองนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กันด้วยนั่นเองนะครับผมนะโอเคโค้ดนะครับผมนะก็เหมือนเดิมนะเดี๋ยวผมจะใส่ไว้ท้ายๆนั่นเองนะครับผมนะก็ใครที่อยากได้โค้ดสามารถเข้าไปดูก่อนได้เลยนั่นเองนะครับเพราะว่าโค้ดนี้นะครับก็บอกก่อนเลยเนาะว่าใส่ได้ทุกคนแน่นอนนั่นเองนะครับแต่ถ้าเกิดสมมติว่าเลยจากวันนี้ไปแล้วนั่นเองนะครับก็คือวันที่ สิบสาม นั่นเองนะครับเอ้ยวันที่ สิบสอง นั่นเองนะครับถ้าเกิดเลยจากวันนี้ไปแล้วนั่นเองนะครับวันพรุ่งนี้วันที่ สิบสาม จะไม่สามารถใส่โค้ดนี้ได้แล้วนั่นเองนะครับผมโอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับวันนี้น้องก็มีกิจกรรมเข้ามาอีกหนึ่งกิจกรรมนั่นเองนะครับนะก็อยู่ที่ลอตเตอรี่นั่นเองนะครับนี่เป็นวงแหวนเวทผู้พิทักษ์นั่นเองนะครับตรงนี้ก็สามารถมาลองลุ้นลองสุ่มกันได้นะครับพิเศษด้วยนะครับการันตีเหรียญ skin ผู้พิทักษ์นะครับทุกการสุ่มห้าครั้งนั่นเองนะครับผมนะก็คือห้าครั้งอ่ะน่าจะประมาณสักห้าสิบคูปองนั่นเองนะครับเราก็จะได้ทั้งหมดหนึ่งเหรียญนั่นเองนะครับแต่ที่จริงมันอาจจะมีมากกว่านั้นเนาะอยู่ที่ดวงนะครับว่าจะได้แบบไหนเนาะตัวนี้นะครับก็จะสามารถมาแลก skin ตามนี้ได้นั่นเองนะครับนะก็จะมี skin อารัมอยู่ทั้งหมดนะครับผมนะสาม skin เนาะก็จะมีตามนี้เลยนั่นเองนะครับแล้วก็มีสอง skin เป็น skin ของลาวิวนั่นเองนะครับแต่ว่าอารัมตัวนี้ทุกคนไม่ค่อยคุ้มนะครับผมนี่เราอารัมเอยอารัมตัวสุดท้ายนั่นเองนะครับเพราะว่าอารัมตัวนี้นะครับแจกฟรีนั่นเองนะครับผมนะก็ใครที่จะแลกตัวนี้ก็แล้วแต่นั่นนะครับผมนะแล้วแต่ท่านผู้ชมเลยละกันตรงนี้ก็ใครที่มาลองมาลุ้นลองมาสุ่มแล้วนะครับผมได้อะไรกันบ้างก็คอมเมนต์บอกกันด้านล่างใต้คลิปนี้ได้เลยนั่นเองนะครับโอเคนะครับผมแล้วก็ขอแก้ข่าวสารข้อมูลตรงนี้กันนิดนึงนะครับผมนะเกี่ยวกับกิจกรรมลดเลือกรับ skin ฟรีนั่นเองนะครับตรงนี้นะครับนะก็ สามารถใส่ได้แค่เพื่อนในเกมเท่านั้นนั่นเองนะครับที่เมื่อวานนี้ผมอัปเดตไปนะว่าใครที่มีลิงก์หรือว่ามีแบบว่าโค้ดของเราเนี่ยสามารถลดราคาให้เราได้ทุกคนนะครับทุกคนก็คือไม่ใช่เพื่อนของเราก็สามารถลดได้เนาะสรุปแล้วนะครับเราก็เหมือนจะเป็นกิจกรรมคล้ายๆกับจุดประทัดนั่นเองนะครับก็คือเราต้องเป็นเพื่อนในเกมก่อนนั่นเองนะครับถึงจะสามารถช่วยเพื่อนลดราคาได้นั่นเองนะครับซึ่งผมก็บอกเลยนะครับว่าก็น่าจะไม่ได้เหมือนกันนั่นเองนะครับผมเพราะว่าดูดิคือผ่านไปหนึ่งวันแล้วผมยังอยู่ที่ห้าสิบอยู่เลยนั่นเองนะครับก็คือแบบว่าบางทีมันก็ขี้เกียจทำเนาะกิจกรรมแบบเนี้ยก็ต้องเข้าใจนั่นเองครับแต่ถ้าเกิดสมมติว่าใครที่มีรหัสเยอะๆแล้วแบบ skin มันค่อนข้างดี skin legend หรือว่าแบบฮีโร่แบบตัวดีๆเลยอะไรเงี้ยก็แนะนำเลยนะครับผมนะก็อย่าเพิ่งขี้เกียจแล้วกันนะครับมีรหัสสำรองสัก สองสาม รหัสเนี่ยก็สามารถปั๊มไปเรื่อยๆได้เลยได้นะครับวันละสองครั้งสองครั้งก็ได้แล้วนั่นเองนะครับตัวนี้ใครลดไปเหลือเหลือเท่าไหร่แล้วบ้างนะครับก็คอมเมนต์บอกกันด้านล่างใต้คลิปนี้ได้เลยนั่นเองนะครับผมโอเคนะครับผมแล้วก็มาพูดถึงการแจกโค้ดของวันนี้กันเลยดีกว่านะครับนะก็คือการแข่งขันของวันนี้นะครับ ROV Pro League นั่นเองนะครับจะแจกอยู่สองกิจกรรมนั่นเองนะครับผมนะก็คือหนึ่งนั่นเองนะครับนะก็คือนี่เลยนะครับดูแข่งวันนี้หนึ่งเที่ยงตรงเป็นต้นไปนะครับคนดูครบแจกไอเทมฟรียกเซิร์ฟแบบไม่จำกัดนั่นเองนะครับก็จะมีทั้ง หกหมื่น คนแล้วก็ แปดหมื่น คนนะครับ หกหมื่น กับ แปดหมื่น หกหมื่น นะผมเชื่อว่าถึงอยู่แล้วนะครับแต่ว่า แปดหมื่น อันเนี้ยผมไม่มั่นใจเหมือนกันเลยนะครับแต่ว่าเดี๋ยวเรามาดูที่ แปดหมื่น ก่อนแล้วกันนะครับ แปดหมื่น นี้นะครับผมนะก็คือเป็นถ้าเกิดสมมติคนดูครบนะครับมันจะปลดล็อกนะครับผมนะก็คือจะสามารถได้รับส่วนลด skin ใหม่ของเอลสูนะครับในราคาเจ็ดร้อยสิบคูปองเนาะก็คือจะสามารถซื้อได้เพียงสามร้อยเก้าสิบคูปองได้เลยนะครับก็เป็นเนอร์ skin เอลสูระดับแบบ อาร์ พี แอล นั่นเองนะครับผมนะก็ skin ตัวนี้ก็จริงๆก็ค่อนข้างสวยนั่นเองนะครับผมนะก็คือใครที่เป็น main เอลสูหรือว่าชอบเล่นเอลสูอยู่แล้วนะครับ skin ตัวนี้ก็มีเอฟเฟกต์ skin แน่นอนนะครับผมและที่สำคัญก็จะมาแบบลดราคาด้วยนะครับแต่ว่าก็ต้องให้ถึงแบบคนดูครบถึง แปดหมื่น นะครับแต่ผมเชื่อว่ายังไงก็ถึงอยู่แล้วนะทุกคน แปดหมื่น นั่นเองนะครับโอเคแล้วก็โค้ดนะครับเมื่อคนดูครบ หกหมื่น คนวันนี้มี skin อะไรบ้างนะครับผมนะที่เราสามารถได้รับนั่นเองนะครับเดี๋ยวเรามาดูก่อนเลยแล้วกันนะครับผมนะหนึ่งเลยนะครับผมนะเป็น skin ของเด็กต้านั่นเองนะครับผมนะเป็น skin เด็กต้าตัวนี้นั่นเองนะครับผมนะเป็น skin ระดับ heroic นั่นเองนะครับนี่จะเป็น skin เด็กต้าตัวนี้นะครับชุดสีขาวนะครับผมนะก็ไม่มีเอฟเฟกต์ skin นั่นเองนะครับนี่ตัวนี้นะครับใครยังไม่มีก็สามารถลุ้นรับได้ฟรีนะครับตัวต่อมานะครับผมนะเป็นของลาวิวนั่นเองนะครับก็เป็นฮีโร่ที่ได้รับความนิยมมากๆนะครับผมนะในการแข่งขัน Pro League ตอนนี้นั่นเองนะครับก็จะแจกเป็น skin ตัวนี้นะทุกคนนี่เป็น skin แบบชุดนักเรียนนะครับหรือว่าชุดแบบไปเที่ยวทุกคนก็ค่อนข้างหล่อเท่มากๆเลยนะครับสำหรับชุดนี้เนาะนี่เห็นไหมทุกคนก็คือเท่มากๆนะครับผมนะคือแบบชุดแบบว่าวัยรุ่นเมกาเลยอ่ะทุกคน <laughs> สำหรับชุดนี้นั่นเองนะครับผมแล้วก็ต่อมานะครับผมนะก็คือคีล่านั่นเองนะครับตัวนี้ก็ได้รับความนิยมใน Pro League กันอีกเช่นเคยนั่นเองนะครับก็จะเป็น skin ตัวนี้เลยนะครับนี่เป็น skin heroic ชุดพยาบาลตัวนี้นั่นเองนะครับผมก็ ค่อนข้างจะ sexy lady <laughs> โอเค ก็จะเป็นตัวนี้นั่นเองนะครับที่สามารถลุ้นรับได้นั่นเองนะครับผมนะตัวนี้ก็จะมีในโค้ดเหมือนกันนั่นเองนะครับก็ skin ตัวนี้เอาจริงๆก็ค่อนข้างสวยนะทุกคนชุดมันดูแบบเออถือว่าใช้ได้ดีนะครับผมตัวต่อมานะครับผมนะก็คือฉี่นั่นเองนะครับฉี่ตัวนี้นะครับก็แจกฟรีค่อนข้างบ่อยแล้วนั่นเองนะครับน่าจะได้จากการ login แบบรายวันไปแล้วนั่นเองนะครับคือน้องซาลาเปานั่นเองนะครับผมนะก็ skin นี้ค่อนข้างสวยนะครับวันนี้ก็ชุดสีเหลืองๆนะครับจริงๆคล้ายๆกับในเดินเรื่องวันพีซเลยนะครับผมนะมังกี้ดีเอ้ยไม่ใช่มังกี้ดีดิรอทุกคนเออชุดของรอนะครับคล้ายๆเลยทุกคนเออแล้วก็ต่อมานะครับเป็นตัวสุดท้ายนั่นเองนะครับผมนะก็คือเป็นเจ้าชายนะครับที่หายตัวนั่นเองนะครับผมก็คือนี่เลยนะครับเป็น skin ของคิวเลนนั่นเองนะครับเป็น skin ระดับ heroic ตัวนี้นั่นเองนะครับก็จะเป็นชุดสีขาวๆเหมือนกันนั่นเองนะครับผมนี่ก็ skin ตัวนี้นะครับก็จริงๆก็แจกฟรีค่อนข้างบ่อยแล้วนะครับผมนะสำหรับตัวนี้เนาะโอเคก็สำหรับ skin ทั้งหมดนี้นะครับผมนะก็จะมีทั้งหมดห้า skin นะครับที่เราสามารถลุ้นรับได้แบบฟรีๆนั่นเองนะครับผมนะก็ skin ที่ค่อนข้างคุ้มนะครับผมนะก็จะเป็น skin ของเอ่อ skin ของเด็กต้าแล้วก็ skin ของคีล่าตัวนี้ผมมองว่าค่อนข้างคุ้มมากๆนะครับเพราะว่าไม่ค่อยแจกเท่าไหร่นั่นเองนะครับแต่ถ้าเกิดสมมติว่าใครเกลือหรือว่าสุ่มไปแล้วไม่ได้นะครับผมนะก็จะมีของรางวัลตามนี้นั่นเองนะครับก็จะมีคัมภีร์ทั่วไปนะครับชิ้นส่วน rune นะครับลูกแก้วเพชรแดงแล้วก็ท่าเต้นนั่นเองนะครับผมนะสำหรับกิจกรรมตรงนี้นั่นเองนะครับผมโอเคนะครับผมถ้างั้นไม่ให้การเสียเวลานะครับเดี๋ยวเราไปแจกโค้ดกันเลยดีกว่านะครับผมไปกันเลย โอเคนะครับก็ไปที่หน้ารวมกิจกรรมนะครับผมนะประกาศเกมเหมือนเดิมนะครับแล้วก็นี่เลยนะครับผมแลก item code ที่นี่นั่นเองนะครับโอเคตอนนี้นะครับผมนะโค้ดก็มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะวางเลยแล้วกันนะครับโอเคนะครับโค้ดก็จะเป็นตามนี้นะครับ C B P E Z B Z นะครับ T หก X X แปด X G X เจ็ด นั่นเองนะครับโอ้โห X เยอะจริงๆโอเคนะครับผมนะก็เพื่อนๆสามารถแคปแล้วก็จดไว้ก่อนได้เลยนั่นเองนะครับผมนะโอเคโค้ดนี้นะครับสามารถใส่ได้ทุกคนยกเซิร์ฟแน่นอนนั่นเองนะครับก็กดยืนยันไปเลยครับผมโอเคครับผมแลกโค้ดสำเร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับโค้ดก็จะถูกส่งเข้าไปในกล่องจดหมายนั่นเองนะครับนี่มาแล้วนะครับหนึ่งนะครับโอเคมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับนี่นะครับจะเป็นกล่องสีทองทองแบบนี้นะครับสำหรับกิจกรรมวันนี้เนี่ยนะครับนี่ก็เปิดเพื่อลุ้นรับตามเชิญ skin ต่างๆนั่นเองนะครับก็จะมีลาวิลคีล่านะครับผมแล้วก็พวกอะไรนะฉีนะครับคิวเลนเด็กต้านั่นเองนะครับแล้วก็จะมีพวกชิ้นส่วน rune อะไรต่างๆอีกนั่นเองนะครับโอเคกดรับไปเลยแล้วกันนะครับผมและที่สำคัญอันนี้คือกล่อง อาร์ พี แอล Summer Box สี่นั่นเองนะครับดูซิว่าผมยังจะคงคอนเซปต์ได้ชิ้นส่วน rune กันอีกหรือเปล่านั่นเองนะครับผมไปครับผมโอ้โห ตั้งแต่กล่อง อาร์ พี แอล Summer Box หนึ่ง ยันสี่นะครับผมก็ยังได้ชิ้นส่วน rune สองร้อยเหมือนเดิมนั่นเองนะครับนะก็คือรวมทั้งหมดนี้ได้มาแบบสี่ร้อยแล้วนะทุกคนนะโอเคครับผมนะก็สำหรับตัวนี้นะครับใครลองไปใส่แล้วนะครับได้อะไรกันบ้างก็คอมเมนต์บอกกันด้านล่างใต้คลิปนี้หน่อยนั่นเองนะครับผมนะใครได้ skin บ้างหรืออะไรยังครับยังไงคอมเมนต์กันด้วยนั่นเองนะครับช่วงนี้ไม่ได้ตอบคอมเมนต์ยังไงต้องขออภัยด้วยนะครับแต่ว่าก็อ่านอยู่เรื่อยๆนั่นเองนะครับผมโอเค สำหรับวันนี้นะครับวันนี้ผมก็น่าจะมาอัปเดตข้อมูลเพียงเท่านี้นั่นเองนะครับผมนะก็เหมือนเดิมเนาะไม่ขออะไรมากนะครับใครดูคลิปจนจบบ้างก็คอมเมนต์บอกกันด้านล่างใต้คลิปนี้ได้นั่นเองนะครับแล้วก็วันนี้นะครับผมนะข้อมูลที่ผมพูดผิดพลาดประการใดเนาะก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามนะครับผมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกดกระดิ่งด้วยนะครับผมจะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปแล้วก็ไม่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะสำหรับวันนี้นะครับผม GOD USOPP ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเด้อบ๊ายบายแล้วเจอกันบ๊ายบายครับ
Focus on yourself first.